สวัสดีครับผมก็พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเจ้า MSX หัว ซี บี อาร์ หกหกชักห้า ซึ่งเป็นรถที่ว่า โอ้โห แปลงเยอะมากๆนะครับ แปลงเยอะมากๆ พอทำเครื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำเครื่องต่อไปนะ เพราะว่าค่อนข้างจะเสียเวลาเยอะนะครับ เพราะว่ากลัวลูกค้าจะรอนาน โอเค แต่ก่อนอื่นที่จะไปเนี่ย เดี๋ยวผมมาพูดถึงคลิปถัดไปก่อนสำหรับคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นะครับ ถามว่าเป็น สอง ระบบไหม ไม่ใช่ สอง ระบบ ระบบเดียว แล้วก็เป็น step หรือที่เรียกว่าเป็น step up ง่ายๆนะครับ ในการโมรถเดิมนะครับผม ยิ่งช่วงนี้มีเจ้าหน้าที่กวดขันมีอะไรบ้าง ผมก็เลยอยากจะทำให้ดูว่าทำแบบไหนเนี่ย อุปกรณ์ครบอย่างเงี้ย เราพอทำแบบไหนบ้างที่ขี่ดีขึ้นกว่าเดิม ก็อาจจะมีแคม มีสปริงนะครับ remap กล่องเพิ่มนิดหน่อย ท่ออาจจะเป็นพวกท่อหมกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้น dyno ให้ดูเลยว่าเดิมๆวิ่งได้เท่าไหร่ แล้ว dyno มีกี่ม้าใช่ไหมเดียว แล้วหลังจากทำมันได้เท่าไหร่นะครับ และก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหม แต่ก่อนที่เราจะไปไปชมเจ้า MSX หัว ซี บี อาร์ กัน หกหกชักห้า นะครับ ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน เร็ว สวัสดีครับผมวันนี้ผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมานำเสนอชาม พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เอาใจสาวก พี ซี เอ็กซ์ ชาม พี ซี เอ็กซ์ ของเรามีทุกรุ่นนะครับผม แต่สำหรับรุ่นที่นำมาเสนอวันนี้คือชาม พี ซี เอ็กซ์ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ องศามีสองแบบนะครับ ตัวนี้เน้นกลางท้าย ตัวนี้เน้นต้นกลางนะครับ ถามว่าต่างกันยังไง ตัวนี้ตึงมือนะครับ ไล่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ สบายๆสำหรับรถที่มีแค่ท่อนะครับ มีแค่ท่อไล่แค่ชามอย่างเดียวบวกท่อหนึ่งใบนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆ แต่ว่าต้นจะไม่ปื๊ดปาดเท่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาก็คือ หนึ่ง ชุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมส่งด่วน เจ แอนด์ ที หนึ่งชุดก็มีประมาณนี้นะครับผม มีชามพร้อมเม็ด หก เม็ด และผมก็จะขีด mark ไปให้เรียบร้อย ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม ครับผมก่อนที่เราจะไปดูเจ้า MSX กันนะครับ ก็มาอัปเดตรถก่อนนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบไอชมพูคันนี้ วันพรุ่งนี้ก็ส่งงานได้นะครับผม ห้าสามไม่ชัก แล้วก็ผมจัดการ remap ปรับแต่งกล่องให้ ส่วนเจ้าคันนี้เพิ่งยกเครื่องลงใช่ไหมเพิ่งเพิ่งยกเครื่องลง แล้วก็ ยกเครื่องขึ้นคืนละวันเดียวนะครับผม นัดส่งงานแต่เจอปัญหานิดหน่อยก็เลยยกเครื่องลงมาแก้สำหรับดีม เรือน CB คันนี้ก็เป็นสเต็ป ห้าสิบหกนะครับผมห้าสิบหกไม่ชักนะครับ อ่า ต่อไปที่คันต่อไปนะครับผม คันต่อไปที่เจ้าแบงค์หำแดงกำลังทำอยู่นี่ก็เป็น ไอ้นี่นะครับผมเป็น
ห้าสิบไม่ทัก
ห้าเจ็ดไม่ชักนะครับห้าเจ็ดไม่ชัก โอเค เป็นไงบ้าง ตอนแรกเห็นว่าเจอปัญหามันมีปัญหาอะไร
เปลี่ยนก้านครับก้านโยก
เปลี่ยนก้านก้านโยกฮะ
ก้านโยกแล้วก็วาล์ว
ก้าน ก้านดังตอนเช้า
ครับ
ฮะ
ตามตอนเช้าครับ
โอเค ก้านดังตอนเช้า ตอนนี้ผ่าเปลี่ยนเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ประกอบขึ้น
เรียบร้อย
โอ้โห ผ่าเปลี่ยนก้านเนี่ย เอาจริงๆ นานไหม
ประมาณครึ่งวันได้ครับ
ประมาณครึ่งวันได้นะครับ อ่ะแล้วเจ้าพีเซ็กคันนี้เป็นไร ก้านล็อก
การล็อกครับ
ก้านล็อกแล้วก็ ลูกเบรก
ครับ
อ่า อันนี้จัดการเปลี่ยนก้านยัง
เปลี่ยนแล้วครับรอประกอบขึ้นหัว
เปลี่ยนแล้วรอประกอบชุดหัว ป๋อง พรุ่งนี้นัดส่งลูกค้าตอนเช้านะ ก็เดี๋ยวเอาให้มันดีนะครับ นี่ก็เป็นพวกงานอะไรเป็นชุดโปรนะครับผมเป็นงานอะไรเป็นชุดโปร สำสำหรับร้านเราก็เป็นโรงกลึงทำเองนะครับผม คือตอนนี้ทำอะไรได้เองเกือบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นแค่อะไรวะตุกฝา ที่ว่ากำลังรอเครื่องทำฝามาอยู่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ครับเห็นไหม มันทำฝุ่นเยอะนะแล้วมันเป็นอันตรายต่อเครื่องมันไม่ค่อยดีงั้นเดี๋ยวลงรอรอทำโชว์รูมตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ลงเลยเครื่องทำฝา พอลงเครื่องทำฝามาที่ร้านเราจะทำทุกอย่างได้เองเลยนะครับ อะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อตีปอกยืดข้อ นะครับผมครบหมดทุกอย่างล้วงลิ้นล้วงคาบู มามาใช้บริการกันได้เลยครับไวแน่นอนเอ้ามัวแต่พูดฝอยอยู่ซะมาก โอ้จะมาดู MX นี่หว่าอ่ะมาแล้ว สำหรับคันนี้นานน่าดูเลยครับเป็นโปรเจกต์เรียกว่าโปรเจกต์ข้ามปียังได้นะครับถือว่านานมากเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีเวลาทำสักเท่าไหร่แล้วมันติดปัญหาเยอะนะครับ โอเคสำหรับเจ้า MX คันนี้ ก็ไม่เกินเจ็ดวันนี้ต้องส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับผม ไม่เกินเจ็ดวันนี้ต้องส่งงานให้ลูกค้าน้องๆหลายคนที่รอฟังเสียงรอกันได้เลยได้ยินแน่นอนชัดเจนแน่นอนมางั้นเดี๋ยวพี่มาให้ดูอ่าช่างตุ๊กขยับหน่อยครับนิดนึงอ่า จะมาดูว่าการทำ MSX หัว CB เนี่ย คิดว่าใช้งบเท่าไหร่ สี่หมื่นอยู่ไหม
ก้ำกึ่ง
สี่หมื่นน่าจะมีสี่หมื่นขึ้นนะครับผมน่าจะมีสี่หมื่นขึ้น โอเค เพราะว่าลิ้นกล่องไฟท่ออะไรก็หมื่นกว่าแล้ว อ่ะ สำหรับเจ้าคันนี้ก็เป็นเสื้อ ซี เอ็น ซี นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังไล่ ไอ้นี่อยู่ไล่เสื้อเดิมอยู่นะครับ เสื้อ ซี เอ็น ซี มีปัญหาเรื่องปอกนิดนึง ก็ยังไม่เสร็จ หลายคน อาจจะผิดหวังว่าเฮ้ยทำไมยังไม่ได้ยินเสียง คลิปหน้าได้ยินเสียงแน่นอนครับ อันนี้คือติดเครื่องแล้วนะ แต่มันมีปัญหาเรื่องเนี่ย โซ่ราวลิ้นนะครับผม มีปัญหาเรื่องโซ่ราวลิ้นที่เป็นอะไรตุ๊บ ตำแหน่งมันเยื้องกันนิดนึงนะครับผม
เจอกันนิดนึง
ตำแหน่งมันเยื้องกันนิดนึง พอมันเยื้องกันนิดนึงทำให้โซ่มันอาจจะตกได้นะครับ หรือบิดตัวได้นะครับ เราก็เลยต้องทำการ รื้อมันออกมาใหม่นะครับรื้อออกมาใหม่ ส่วนลิ้นเร่งเนี่ย ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถดูดอากาศได้เต็มที่นะครับ ผมก็จะแปลงใส่แป้นองศาแล้วหักมันออกมานะครับ แต่ถามว่าองศาที่ฉีดลงเต็มๆคือองศาเนี่ยคือฉีดดีมากเลยนะ คือมันพึบลงไปเลยอะ เนี่ยองศาตรงหัวหัวหัวฉีดทิ่มลงไปอะคือเอาง่ายๆอะเหมือนไอดีเหมือนน้ำมันอะไรมันเข้าได้เต็มร้อย นะ แต่มันจะเสียเรื่องการดึงอากาศหน่อยเพราะว่ามันมีโครงขวางกั้นอยู่ โอเค อันนี้ใส่แล้วเหรอยิงน็อตเหรอ
ยังครับยัง
อ่าลองไหนลองลองถอดออกให้น้องๆดูหน่อย สำหรับการแปลงไอ้เจ้า MSX หัว ซี บี อาร์ สิ่งที่เป็นปัญหายากที่สุดก็คือตรงเนี้ยครับผม
สตาร์ทมือ
ตรงที่ใส่สตาร์ทมือเนี่ยแหละครับผม สตาร์ทมือเนี่ยเราต้องใส่ปีเนียมกันสตาร์ทแตกไม่พอนะครับ ก็คือนี่ครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูตรงนี้ครับ อ่า มาดูกันเลย นี่เห็นไหม นี่แปลงใส่สะพานโซ่ของมีโอ นะครับ แปลงใส่สะพานโซ่ของมีโอ นี่ แล้วสิ่งที่มีปัญหาก็คือว่าเดี๋ยวสะพานตัวล่างก็มีอีกใช่ไหมตุ๊ก สะพานตัวล่างต้องมีอีก แต่ว่าสะพานตัวล่างเขามีไว้ทำอะไรเขามีไว้ เอาไว้ป้อนโซ่ด้วยเอาง่ายๆกันโซ่ราวลิ้นตก คือเราต้องเชื่อมตรงนี้ออกมานิดนึง คือเราจะเอาสปาสะพานมาเสียบไปลอยอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ คือเราต้องป้อนด้วย เนี่ยอาจจะต้องมา milling ช่วงนี้ อ่า milling ตรงช่วงน็อตตรงนี้ ให้สะพานโซ่มันเสียบเข้าไปได้นะครับ สะพานโซ่มันต้อง บังคับเนี่ย บังคับให้โซ่มันเข้านะเรียวนะ โอเค สิ่งที่แปลงยากก็คือตรงส่วนนี้ครับผมเนี่ย เนี่ยส่วนเนี้ย เวลาลงกลึงเชื่อมมาหนาเนี่ยเราต้องมาเดิน milling ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
milling ใหม่ไม่งั้นโซ่มันจะเบียดเนี่ยเห็นไหมโซ่มันจะเบียดกับแข้งมาก นะครับ โซ่เบียดกับแข้งมาก แล้ว trick ง่ายๆก็คือว่าเฟืองตัวเนี้ย ต้องย้ายตำแหน่งใหม่เลยนะครับผม
ย้ายใหม่
ย้ายตำแหน่งใหม่ตำแหน่งเดิมไม่ได้นะครับ เฟืองตัวนี้ตำแหน่งเดิมไม่ได้ เนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเราต้องทำการเซต ให้โซ่ราวลิ้นมันตรง ตอนนี้เหมือนมันมันวิ่งเฉียงออกไปเนอะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนมันวิ่งเฉียงออกไป และ จุดสำคัญคือเนี่ยเวลาเราวางไอ้เฟืองตัวเนี้ย เนี่ยเฟืองตัวเนี้ยเห็นไหมเฟืองตัวนี้พี่ต้องกลึงเห็นไหม เห็นไหมนี่ขนาดเฟืองตัวนี้กลึงยังแทบจะ ไม่พ้นเลยนะแทบจะไม่พ้นเลยเวลาเราวางเข้าไปครับ เวลาเราวางเข้าไปอย่างเงี้ย มันใส่สตาร์ทมือก็ค่อนข้างจะแปลงยากแต่ถ้าเป็นพวกงานดิบๆเนี่ยแปลงง่ายเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีเสียงขูดอยู่เห็นไหม เนี่ยก็เลยต้องแปลงตรงนี้ เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเจ้า MSX คันนี้ และอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าต้องแปลงกันยากพอสมควรเลยก็คือตรงนี้นะผมเนี่ยเนี่ยตรงที่วางไดสตาร์ทเพื่อที่จะสตาร์ทมือ ไอสตาร์ทมือใหญ่ๆอ่ะ กันไหนก็มีถูกไหมตุ๊ก
ใช่ครับ
แต่มีการเชื่อมหน้าแข้งตรงเนี้ยมาสูงมากเนี่ยเห็นไหมครับนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูเห็นไหม มีการเชื่อมมาแข็งกว่าประเกตเอะมาหนามากตรงเนี้ย แล้วพอเวลามันวางไดสตาร์ทมันวางไม่ได้อ่ะช่างตุ๊กไหนลองวางไดสตาร์ทดูเดี๋ยวเอาเอานี้ออกก่อนอ่ะเอานี้ออกอ่าโอเคเอาลิ้นออกนะครับอันนี้เป็นไดไม่ใช่ไดที่ใช้งานนะครับเป็นไดจำลองมาวางครับเนี่ย
ต้องต้องเว้าไป
เนี่ยก็คือต้องกัดหน้าแข้งลงไปอีกลึกพอสมควรเลยเนาะ
ใช่ครับ
กัดหน้าแข้งลึกลงไปพอสมควรแล้วก็ต้องสร้างหูยึดด้วย สร้างหูยึดไดสตาร์ทใหม่นะครับ เนี่ยมันเป็นงานแปลงที่แบบ ถามว่าแปลงยากไหมมันไม่ยากแต่มันแปลงจุกจิกหลายที่มากคือมันต้องคิดไปทำไปคิดไปทำไปนะครับ แปลงจุกจิกหลายที่แล้วก็ถือว่ายากไหมก็แต่ว่ายากเลยก็ไม่ยากเนาะแต่ว่ามันต้องใจเย็นๆทำเฉยๆครับใจเย็นๆทำสำหรับพวกองศาเครื่องทางเดินน้ำมันอะไรเนี่ยผมว่าผมจัดการโอเคเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของหม้อน้ำหม้อน้ำแต่งหายากนักเราก็เลยหาหม้อน้ำเดิมเนี่ยแหละมาใส่แต่เป็นของเจ้า สปาร์คนะครับหนึ่งสามห้าอ่ะตุ๊กเอาสปาร์คมาใส่ก็อาจจะอยู่ประมาณองศาประมาณนี้นะครับอ่าจับไว้หน่อยจับไว้หน่อย โอเค องศาหม้อน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับหรืออาจจะย้อยมาตรงนี้อีกอ่ะขนาดนี้มันกำลังสวยอ่ะจับไว้หน่อยครับช่างตุ๊ก โอเคนะครับหม้อน้ำก็น่าจะอยู่ประมาณขนาดนี้แหละ กำลังสวย อ่า ทีนี้เราจะมาอัปเดตตรงไหนกันต่อ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่คิดก่อนแป๊บหนึ่งถ้าตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จก็โอเคแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรติดขัดแล้วนะตุ๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนท่อนี่ก็ต้องคือเดินใหม่กับรถเลยถึงจะเข้าทรงนะเดียวท่อต้องเดินใหม่กับรถถึงจะเข้าทรง ส่วน หกหกชักห้าครับไปเกณฑ์หนาหน่อย อันนี้ใช้เป็นก้าน อะไรวะฟอส ใช่ไหม
ครับ
ก้านฟอสก้านฟอสนะครับ พอแปลงเสร็จแล้ว สิ่งที่น่าหนักใจตามมาคือว่าอะไรรู้ไหมถ้าเซ็ตไม่ดี พัง
พังเลย
พังมีสองอย่าง พังเพราะหนึ่งเราเซ็ตไม่ดีใช่ไหมช่างเซ็ตไม่ดีความร้อนสะสม แต่เรื่องเนี้ยเราไม่ห่วงหรอกเพราะว่าเราทำรถทุกวันเราเซ็ตรถแต่ถือว่าจบทุกคันแต่สิ่งที่ห่วงก็คือไอ้พวกงานแปลงนะครับพวกแข็งพวกที่เชื่อมมาน่ะ หัวมันจะร้าวไหมมันจะแตกไหมเกลียวน็อตอะไรมันจะรูดรูดมันจะหลวมไหม นะครับ ซึ่งถือว่ายากครับเพราะว่างานแปลงหัวอย่างนี้ center ศูนย์กลางข้อกับเสื้อนี่ ต้องแม่นพอสมควร ถ้าไม่แม่นลูกสูบเบียดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เบียดซ้ายหรือเบียดขวา เบียดบนหรือเบียดล่าง มีโอกาสที่ไม่จบสูงนะครับผม โอเค โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบการรีวิวรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ที่เราลงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดลงคลิปวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมสำหรับใครอยากได้ยินเสียงเครื่องคันนี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยครับผม เดี๋ยวจะรีบติดเครื่องให้ไวที่สุด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ